ก็สวัสดีครับก็ต่อกันเป็น อี พี ที่สองนะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยนะเป็น part ที่สอง นะ D-Max Revo เอาคันไหนดีนะเปรียบเทียบแตกย่อยเป็นหกหัวข้อ นะเราก็มาหัวข้อที่สี่แล้วนะสี่ก็แล้วกันนะระบบเกียร์ ระบบส่งกำลังนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ หัวข้อที่แล้วเราก็พูดเรื่องดีไซน์ไปเอ่อการเงิน ดีไซน์ภายนอกดีไซน์ภายในเครื่องยนต์นะ มาหัวข้อนี้ก็ระบบส่งกำลังหรือว่าระบบเกียร์ นะธรรมดา นะทั้งคู่ ให้เกียร์ธรรมดาหก speed นะใครจะเอาห้า speed เนี่ยต้องไปเล่นรุ่นเก่าใน D-Max นะ Revo เนี่ยไม่มี ไม่มีห้า speed นะ Revo ต้องเป็นถ้าตัว four wheel ไม่มีห้า speed นะ บางคนก็ว่าห้า speed ดีบางคนก็หก speed ดีเพราะส่วนตัวผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะเพราะผมใช้ Mazda บี ที ห้าสิบ หก speed มาตั้งนานแล้วนะตั้งแต่ปีสองพันสิบสอง นะผมกลับชอบเกียร์หก speed มากกว่านะก็แล้วแต่ อ้าว D-Max ระบบเกียร์ผมถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยนะก็คือระบบเกียร์ ข้อดีของมันก็คือแบ่งเป็นการเอ่ออัตราทดก็แล้วกันนะใช้คำว่าอัตราทดก็แล้วกัน อัตราทดของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ดี นะเกียร์หนึ่งสองหน่วงดี ไต่ดีจุดลากดีนะแต่ที่ไม่ดีก็คือการใช้งาน นะแบ่งแบบนี้การใช้งานก็คือเกียร์มันแข็งแข็งหนืดหนืดหน่วงหน่วงมันไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางนะครับ มันก็คือแข็งแข็งหน่วงหน่วง นี่เรามีจอถอยหลังด้วยนะ ก็โม้ไปนะที่ไม่ดีก็คือการใช้งานเนี่ยมันไม่ค่อยไหลลื่น นะบางคนก็บอกว่าเออถ้าผมทำแบบนี้เดี๋ยวหัวเกียร์รูดเริดเริดอะไรอะไรก็ก็ว่ากันไปนะมันก็คงไม่พังหรอก <laughs> ถ้าจะพังผมคงขายไปก่อนแล้ว <laughs> นะครับ แน่นอนเกียร์พูดถึงเกียร์แล้วก็ต้องคลัตช์ด้วยนะมันเชื่อมโยงกัน นะ ถ้าไม่เหยียบคลัตช์ก็เข้าเกียร์ไม่ได้หรือเปล่านะไม่เกี่ยวหรือเปล่า นะเกียร์กับคลัตช์มันต้องสัมพันธ์กัน นะ เกียร์อัตราทดดีนะถือว่าเป็นข้อดี การใช้งานถือว่าเป็นข้อเสียก็แล้วกันแบบนี้กันการสับการชิป ก็แล้วแต่คนว่านะการเข้านะส่วนคลัตช์ นิ่มดีนะกำลังดี นะจะตึง ตึงสู้เท้ากว่าเจ้า Hi-Rider Z นะกับ แอล ดี เอ นะตัวนี้จะ เอ่อหนืดขึ้นมานิดนึง นะแต่อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะไม่สู้เท้าอะไรมากมาย นะเดี๋ยวไปดูรีโวกันบ้าง นะนี่เทียบไปดูเลย นะ ดูให้ดูต้องดูกันให้ละเอียดนะคลิปนี้นะสำหรับสาวกที่เอ่อสำหรับสาวกตอนเดียวที่จะเลือกสองค่ายนี้นะครับ มาดูรีโวกัน รีโวนะเกียร์มันจะสลับกันนะใช้คำว่ามันจะสลับกันเลย นะ REVO เนี่ย การใช้งานนะการใช้งานก็คือการเข้าเกียร์ การ shift เกียร์นี่ มันจะทำได้ดี นะบนนุ่มละมุนอยากกับเขาใส่สำลีเข้าไปในเกียร์นุ่มละมุนมากนี่เห็นไหม แต่ติดนิดนึงการใช้งานเกียร์ถอยหลังจะเข้ายากนะแนะนำคร่าวๆก็คือถ้าเข้ายากนี่สับแบบนี้ปึ๊บ เกียร์ถอยหลังก็จะเข้าง่ายขึ้นมาทันทีนะควรจะมีแหวน safety รอง
งานไหม
งานอะไรวะ
งานเจนนี่
<laughs> มันชวนกูเที่ยวงานอีกแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงถ่ายคลิปแป๊บนะ ก็คือ
จอสวยนะพี่กี่บาทครับ
ก็หลายตังค์อยู่ โชเฟอร์บอกเที่ยวงานอีกแล้วนะนี่ ก็คือการใช้งานดี นะแต่ยังไม่สุดนะถ้าเทียบเป็นคะแนนเต็มสิบเนี่ยก็ต้องหักไปประมาณ แปดเก้านะเรื่องเกียร์ถอยหลังเนี่ยไม่ค่อย safety นะแต่ถ้าทำความเข้าใจเนี่ยก็ใช้งานได้ดี <coughs> นะพูดเยอะจนเสียงแห้งแล้วนะนานๆจะได้ถ่ายคลิปทีเอากันแบบให้หายคิดถึงกันเลยทีเดียวเชียวสาวกตอนเดียวห้ามพลาดนะ การใช้งานดีนะ shift ดีไปแล้วนะแต่อัตราทด อัตราทดค่อนข้างที่จะไม่สามารถใช้คำว่าสู้ D-Max ไม่ได้แล้วกันนะความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนี่ย ที่ผมใช้สองค่ายมานะผมมองว่า D-Max ทำได้ดีนะแต่ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับความชอบนะไอ้ตัวนี้จะฉุดลากของหนักจากจุดหยุดนิ่งเนี่ย ค่อนข้างที่จะได้เหมือนกันนะแต่ต้องเลี้ยงคลัตช์ช่วย เลี้ยงคลัตช์ช่วยมันก็จะเกียร์จะไม่สั่นมาก นะผมฉุดลากแมคโครนะพูดเหมือนเดิมซ้ำๆนะ แต่บางคนก็ไม่ฟังละเอียด นะคอมเมนต์มาก่อนเลยยังไม่ได้ฟังละเอียดมึงก็คอมเมนต์มาเลย <laughs> นะฟังก่อนก่อนที่จะคอมเมนต์อะไรนะก็พูดไปหมดแล้วในคลิป <laughs> นะครับ นะต้องเลี้ยงคลัตช์ช่วยแล้วคลัตช์ของเจ้ารีโวเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงแล้วก็สู้เท้านะ ขับรถติดๆเหนื่อยนะเคยไปขับในเมืองเหนื่อยนะในเมืองสุราษฎร์เหนื่อยติงปวดขาหมด นะขับทุกดินนานๆเหนื่อยตึง เห็นไหมมันตึงสู้เท้าเลย นะถ้าเทียบระบบคลัตช์เนี่ยหลักคลัตช์เนี่ย D-Max ดีกว่า นะแต่ตัวใหม่ผมไม่ตัวใหม่ก็เหมือนเดิมเลยตัวใหม่สองพันยี่สิบเนี่ยที่ไปขับของพี่เขาก็ตึงแบบนี้เลยไม่ได้ต่างอะไรจากตัวสองพันสิบแปดเลยนะครับ นะก็ประมาณนี้นะรีโว การใช้งานเกียร์ดีอัตราทดค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยจัดสู้ D-Max ไม่ได้คลัตช์สู้ D-Max ไม่ได้ก็แล้วกันนะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับ character ของคนขับนะมันตึงนะมันเมื่อยมันเหนื่อยนะครับนานๆประมาณนี้แล้วกัน นะเอ่อ ระบบเกียร์ไปแล้วนะระบบส่งกำลังไปแล้วอะไรอีกล่ะพวงมาลัยเป็นไงพวงมาลัยช่วงล่าง นะการควบคุมรถแบบนี้ดีกว่า <coughs> พวงมาลัยช่วงล่างการควบคุมรถ แม่งก็ต้องสตาร์ทเครื่องอีกนะมาเริ่มที่ D-Max กันก่อนเลย การควบคุม รถนะ เอ้าลืมให้ดูข้างนอก ทั้งคู่ นะครับ เปลี่ยนโช้คมา Profender Jumbo ทั้งคู่ นะล้อกระทะเหล็กทั้งคู่นะแตกต่างกันที่ไส้ยาง นะแตกต่างกันที่ไส้ยาง การควบคุมพวงมาลัย D-Max พวงมาลัยค่อนข้างที่จะหนักกว่า Revo นะ นี่ผมใส่ล้อยางเล็กนะ ลิงหลง เอ็ม ที สองสี่ห้าเจ็ดห้า อาร์ สิบหก นะพวงมาลัยหนัก นะ ผมมองว่าหนัก นะหนักนี่วงพวงมาลัยชอบนะ ชอบตรงที่วงพวงมาลัยมันเอ่อกระชับเหมือนรถเก๋งน้ำเล็กนะ ก็คือควบคุมก็ดีนะการจับการสัมผัสอะไรเนี่ยมันดีนะแต่การควบคุมเออแยกแบบนี้ดีกว่า การสัมผัสการจับ การ control เนี่ยมันน่าจะดีนะแต่ว่าขับแล้วมันต้องประคองเรื่อยๆพวงมาลัยมันเป็นถือว่าเป็นข้อเสียของเจ้า D-Max ตั้งแต่ สองพันยี่สิบ ลามไปถึง มิว เอ็กซ์ ด้วยก็แล้วกันนะมันพวงมาลัยไม่ค่อยนิ่งนะคุมยากเดี๋ยวเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงซ้ายเอียงขวากระแทกนิดกระแทกหน่อยก็เอียงแล้วนะมันพวงมาลัยมันค่อนข้างที่จะ sensitive นะหรือว่าไว นะแต่การดีไซน์เนี่ยชอบนะการจับการยึดอะไรพวกนี้นะชอบนะ ประมาณนี้นะพวงมาลัยนี่ใส่ยางเล็กกว่านะครับสองสี่ห้าเจ็ดห้า อาร์ สิบหกนี่เสียงหมดแล้วนะถ่ายมาหลายคลิปแล้ว <coughs> แต่ว่าพวงมาลัยก็ยังหนักนะควบคุม ไม่ค่อย ไม่ค่อยดีนะ แต่ชอบชอบเอ่อพวงมาลัยที่มัน วงเล็กนะครับ ตัวรีโวนี่ใส่ยางใหญ่นะเดี๋ยวมาดูกัน นะพูดพวงมาลัยก่อนนะเดี๋ยวไป ค่อยพูดถึงเรื่องเอ่อช่วงล่างนะครับ พวงมาลัยรีโวมา ไงจะได้ไง รีโวพวงมาลัยใหญ่ เอ่อพวงมาลัยค่อนข้างที่จะใหญ่โต ก็คือรัศมีวงมันน่าจะใหญ่ใหญ่กว่า D-Max ประมาณไม่รู้กี่เซนนะผมเคยวัดไปแล้วนะแต่ว่าตัวนี้มันจะใหญ่ นะการควบคุม ทำไปทำมานะครับ มันใหญ่นะข้อข้อข้อเสียของมันก็คือมันใหญ่มันมันใหญ่อะ <laughs> เอาง่ายๆคือไม่ชอบพวงมาลัยใหญ่ นะแต่ข้อดีของมันก็คือควบคุมเออดีนะแรงสั่นสะเทือนที่ จากล้อส่งมาพวงมาลัยเนี่ยมีนะแต่ไม่เยอะเท่า D-Max D-Max เนี่ยโคตรเยอะเลยนะแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างที่จะ ตรงดีนะไม่ต้องไป ตั้งศูนย์อะไรบ่อยเหมือน D-Max นะลงหลุมลงอะไรกระแทกอะไรเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับการตั้งศูนย์เอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยมีน้อยมากนะของ Revo แล้วก็เบากว่า D-Max นะครับทั้งทั้งที่เราใส่ล้อใหญ่กว่านะยางสองหกห้าเจ็ดห้า อาร์ สิบหกนะครับมันควรที่จะหนักกว่า D-Max นะแต่ทำไปทำมาไอ้ D-Max เนี่ย <laughs> มันหนักกว่า นะ แม้ว่าจะหมุนเออขนาดรถวิ่งก็ตามหรือว่าหยุดนิ่งแบบนี้ก็ตาม รีโวก็ยังเบากว่านะความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ นะใส่ยางใหญ่แต่พวงมาลัยเบากว่าคุณคิดดูนะมันก็น่าจะอยู่ที่ระบบปั๊มไฮดรอลิกแหละน่าจะมีส่วน การตั้งค่าการ ผ่อนแรงอะไรพวกนี้นะก็เรื่องละเอียดนะแต่ก็บอกให้ฟังเฉยๆนะเราก็คงไปปรับอะไรมันมากไม่ได้ ส่วนช่วงล่าง ช่วงล่างเนี่ย มันก็แข็งนะ ถ้าเทียบรถเดิมๆแข็งทั้งคู่ ไอ้นี่แข็งกว่า นะแหนบน้อยโคตรพ่อโคตรแม่แข็ง นะ ขับเดิมๆตับแตกได้นะผมบอกได้แค่นั้นนะแต่ถ้าเปลี่ยนโช้คแล้วก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะแต่ก็ยังไม่สุด นะแต่ถ้าเอาไปบรรทุกก็ไปเสริมแหนบก็ขับดี เรื่องช่วงล่างเนี่ยมันมันพูดยากนะ เอาเป็นว่ามันต้องอยู่การใช้งานด้วย นะถ้าใครเอาไปบรรทุกบรรทุกปาล์มนะ D-Max เสริมแหนบสองแผ่น แอดหนึ่งตัว เพียงพอต่อการใช้งานบรรทุกสามตันนะ รีโวเช่นกันนะผมทำแบบนั้นใน Revo นะครับ step นั้นย้ายมาใน D-Max ก็คือเพียงพอต่อการใช้งานนะสามตันสามตันกว่า ไม่เกินสามตันห้าก็ <coughs> ได้ นะเปลี่ยนโช้คหน้า โช้คหลังนะเหมือนกัน ใช้งานได้ดีแต่ถ้าเป็น dump เนี่ยก็ต้องเป็น เออเป็น step ของ dump นะ step การเสริมแหนบของ dump เนี่ยก็ก็ขึ้นอยู่กับร้านที่ทำ dump นะ อันนี้ก็ ให้ดูคร่าวๆกันนะช่วงล่าง dump ก็ที่เขาใส่มาก็แหนบประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าตัว นะแล้วเขาก็ดัดแหนบด้านบนช่วยนะทำให้การขับขี่ค่อนข้างที่จะนุ่มนะ นุ่มเลยรถเดิมๆก็นุ่มนะพอเราบรรทุกหนักแม่งย้วยเลย <laughs> แต่ขึ้นอยู่กับโช้คด้วยนะนี่เราใส่โช้คจัมโบ้มันก็จะนุ่มๆนวลๆนะ ก็ประมาณนี้ช่วงล่างก็มันรถใช้งานแหละมันแข็งอยู่แล้วเนี่ยบรรทุกมันก็ดีดีอยู่แล้วนะดีทั้งคู่เดิมๆนะแต่ถ้าสามตันเนี่ยเสริมแหนบประมาณนี้พอไม่ต้องไปใส่เยอะเปลืองนะ นะใส่สองแผ่นแอดก็ได้แต่ถ้าไม่แอดไม่แอดแหนบขึ้นไปเนี่ย มันก็จะแข็งนะเคยใช้แล้วเหมือนกันก็คือเสริมแหนบเข้าไปเลยไม่แอดแหนบขับไม่ได้นะรถเดิมๆรถเดิมๆขับไม่ได้นะดีดหลังหลัง หลังปวดเลยแหละเอาง่าย แบบถีบเลยนะขับไปเหมือนมีใครถีบหลังตลอดเลยต้องแอดนะ ต้องแอดแหนบแบบนี้ให้มันห่างกันนะ ให้แหนบมันอยู่ห่างกันนะแอดแหนบนะบางคนก็ว่าไม่ได้นะแอดแบบนี้ไม่ได้นะมันก็แล้วแต่นะแล้วแต่การใช้งานของแต่ละท่าน นะส่วนตัวผมใช้ได้นะผมใช้ในรีโวมา ในสี่ปีนะปีที่ห้าเราก็เปลี่ยนเป็น dump ก็ได้ปกติไม่เห็นเป็นไรนะไม่มีผลต่อแหนบบนเลยสักนิดบางคนว่าแหนบบนหักอะไรก็ไม่รู้สิ พอใช้งานแบบนี้ก็ปกติ <coughs> มันขึ้นอยู่กับการใช้งานแล้วกันนะครับ เฮ้ยเหนื่อยซะเหลือเกิน <coughs> เริ่มคอแห้งแล้ว ช่วงล่างพวงมาลัยไปแล้วนะครับ ต่อไปก็น่าจะเป็นระบบความปลอดภัยนะ ที่มีมาให้นะถ้าใครซีเรียสในรถกระบะตอนเดียวกับเครื่องสี่ล้อ ระบบความปลอดภัยที่เขาให้มานะ ตัวใหม่เลยนะพูดถึงตัวใหม่นะตัวนี้ตัวใหม่ สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้ตัวใหม่ สองพันยี่สิบสอง สมมุตินะ แล้วก็จากผู้ใช้งานจริงนะ ตัวใหม่ก็ไม่มีอะไรเยอะนะในเกียร์ธรรมดาก็เบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ประมาณนี้นะมั้งนะ แต่ถ้าอยากได้ระบบความปลอดภัยแบบจัดเต็มนะอยากได้ traction control อยากได้ป้องกันล้อหมุนฟรีเสถียรภาพการทรงตัว ช่วยลากจูง คุณต้องไปเล่นออโต้นะถึงจะได้นะใน Revo สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม แต่ D-Max ก็เบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ นะเพิ่มมาหนึ่งตัวก็คือ บี โอ เอส นะลดกำลังเครื่องยนต์เมื่อ เมื่อเมื่ออะไรวะ Engine Brake Engine Brake ในตัวเอาง่ายๆก็คือลงเขาเนี่ยมันก็จะหน่วงให้ในระดับหนึ่งนะนี่ดีระบบนี้ค่อนข้างที่จะดีใน D-Max นะแต่ใน Revo ไม่มีนะ รู้สึกว่าไม่มีมั้งตัวใหม่ <coughs> นะส่วนถุงลมนะตัวนี้ได้สามนะได้หัวของเพิ่มมาอีกหนึ่งลูก ตัวนี้ได้สองลูกนะครับก็ไปเลือกกันเอาเองนะระบบความปลอดภัยนะใครอยากได้ถุงลมสามลูก <laughs> ก็ไป Revo นะใครอยากได้เอ่อลดกำลังเครื่องยนต์นวงนวงลงเขาบรรทุกหนักลงเขานวงนวงเนี่ยต้องไปเอา D-Max นะตัวนี้ก็หน่วงเหมือนกัน แต่ว่าไอ้ตัวนี้จะหน่วงดีกว่านะเพราะมีระบบ Engine Brake Engine เครื่องยนต์ช่วยนะก็ขึ้นอยู่กับงานที่คุณจะใช้นะผมมองว่าขึ้นดอยไอ้ตัวนี้ตอบโจทย์นะบรรทุกหนักลงจากดอยจากเขาจากควนไอ้ตัวที่น่าจะทำได้ดีนะอัตราทดมันดีนะตัวเก่าผมไม่รู้นะตัวเก่าเนี่ยเขาเขาพูดในทางเสียหายค่อนข้างที่จะเยอะมากไอ้ D-Max เนี่ยตัวเก่าสามพันตัวเก่าแม่งไม่มีแรงเลยนะเขาบอกเออเราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่จากผู้ใช้งานจริงเขาบอกมันไม่มีแรงมันแรงมันไม่ได้ <laughs> แต่ตัวนี้มันแรงไหมก็แรงนะลอยลำมาแล้วแรงชิบหายนะแต่ว่าหน่วงก็หน่วงดีไต่ก็ไต่ดีเอาแบบนี้กัน ตัวนี้ก็แม่งแรงทุกย่านความเร็ว <laughs> นะแต่ว่าไม่ค่อยหน่วงนะไต่ก็ฟรีนะลงในโคลนก็จะฟรีฟรีอย่างเดียวเลยเพราะว่ามันรอบมันจัดนะมันฟรีแม่งอย่างเดียวเลยนะก็แล้วแต่ความชอบ ฟรีในบางจังหวะมันก็ดีนะเอ่อหน่วงในบางจังหวะมันก็ดีนะมันมันขึ้นอยู่กับการใช้งานนะให้ดีเนี่ยลองคอมเมนต์เกี่ยวกับการใช้งานของแต่ละท่านดูว่าใช้งานแบบไหนยังไงนะก็จะแนะนำกันได้นะครับนะหรือว่าจะเอาไปใส่ดัมเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยถ้าเอาไปใส่ดัมเนี่ยผมเห็นริวเยอะมากนะถ้ามีตังค์ผมอยากใส่ดัม D-Max เหมือนกันนะจะได้สูสีดูดีกันไปเลยนะ D-Max ผมมองว่าใส่ดัมมันทุกของหนักค่อนข้างที่จะดีนะแต่เพลานะเพลาเดิมไม่รู้มันจะรับไหวหรือเปล่านะเพลา D-Max เนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กนะถ้าเทียบกับความหนาความแน่นแชสซีอะไรพวกนี้รีโวเนี่ยมันจะทำได้ดีกว่านะเพลามันมันดูหนาแน่นกว่า D-Max ก็ต้องว่ากันอีกทีนะว่าถ้าจะใส่ดัมเนี่ยควรที่จะเสริมเพลาลอยหรือเปล่า นะโอเค คลิปนี้ประมาณนี้ด้วยกันสรุปท้ายคลิปเลยโอ้โหแม่งโคตรยาวกันเลยทีเดียวเชียว นะ Revo D-Max นะ เลือกคันไหนดี นะก็แบ่งกันเป็นเจ็ดหัวข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องตังค์มีตังค์เยอะออปชั่นเต็มๆออปชั่นล้นๆ ไป Revo นะครับแต่ถ้าตังค์น้อยเน้นซีเรียสเรื่องผ่อนแต่ละเดือนเนี่ย D-Max ตอบโจทย์นะในในเรื่องหัวข้อเรื่องเงิน นะหัวข้อที่สองนะนี่มันเปลี่ยนไปแล้วหัวข้อเรื่องเออดีไซน์ ดีไซน์ก็แล้วแต่ชอบนะ ส่วนตัวผมถ้าดีไซน์ตัวใหม่มาแบบนี้ เต็มสิบทั้งคู่ได้เลยนะครับภายนอกนะ ส่วนภายใน ก็ได้อย่างเสียอย่างนะ Revo เนี่ยให้ของเยอะให้จอให้รีโมท D-Max ไม่ได้อะไรเลยนะตัวใหม่มาลุ้นกันว่ามันจะมีหรือเปล่า นะจอรีโมท นะแต่ Revo เนี่ยภายในข้อของให้เยอะมากช่องเก็บของช่องใส่แว่น โอ้เยอะนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบแบบจัดเต็มนะ Revo น่าจะตอบโจทย์แต่ถ้าใครชอบแบบใช้งานแบบไม่มีอะไรไปติดเองก็ได้นะ D-Max ตอบโจทย์ <coughs> แล้วก็ความกว้างขวาง ภายในเนี่ย D-Max ตอบโจทย์นะเรื่องความกว้างภายในรถเนี่ยคุณจะนอนคุณจะ นั่งกันสามคนเนี่ย D-Max ทำได้ดี Revo เนี่ยค่อนข้างที่จะแคบ <laughs> นะแล้วก็บีบ <laughs> บีบตัว เยอะนะมันจะบีบช่วงขานิดนึงค่อนข้างที่จะแคบนะตัวใหญ่แต่ข้างในแคบอันนี้ ตัวเล็กแต่ข้างในใหญ่เออมันก็แปลกเหมือนกัน <laughs> ส่วนเออ เครื่องยนต์นะหัวข้อเครื่องยนต์ ก็ได้ทั้งคู่นะไอ้นี่เครื่องใหญ่ สามจุดศูนย์ ไอ้นี่เครื่องเล็กลงมาหน่อย สองจุดแปด นะก็แรงทั้งคู่แรงคนละแบบแรงคนละ character นี่ถ้าแตะแตะชอบแตะนิดเดียวไอ้ตัวนี้ตอบโจทย์นะแตะไม่ต้องเยอะตัวนี้ตอบโจทย์แต่ถ้าแตะเยอะตัวนี้นะครับ ให้หน่วงนิดนึงก็ตัวนี้ตอบโจทย์นะเครื่องยนต์ <coughs> แรงม้าแรงบิดเนี่ยก็ไม่ต้องจะไปพูดอะไรมากมายนะตัวนี้ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าตัวนี้ก็สองร้อยสี่แรงม้าถ้าเป็นตัวใหม่ตัวเก่าก็สองเอ่อร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้า แรงบิดเท่าเดิมสี่ร้อยยี่สิบในเกียร์ธรรมดาห้าร้อยในเกียร์อัตโนมัติตัวนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบในเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ไม่มีหวังว่าตัวใหม่น่าจะมีนะเกียร์ออโต้น่าจะตอบโจทย์สายแคมปิ้ง นะน่าจะตอบโจทย์ มันจะมีแบบ คนใช้งานแบบสายแบบแคมปิ้งนะ ก็คือเน้นเกียร์ออโต้ขับเที่ยวในป่าอะไรพวกนี้เริ่มมีเริ่มมีกระแสแบบนี้เริ่มมีอีซูก็ไม่พลาดน่าจะมีแหละตัวใหม่น่าจะนะใช้คำว่าน่าจะก็แล้วกัน ส่วนระบบเกียร์ธรรมดาก็แล้วกันนะเกียร์ธรรมดาหัวข้อต่อไปเกียร์ธรรมดา ตัวนี้อัตราทดดีนะแต่ใช้งานจริงการเข้าการอะไรเนี่ย ไม่ค่อยไหลลื่น นะแล้วก็คลัตช์นุ่มดีนะ <coughs> สไตล์อีซู ตัวนี้นะครับก็การใช้งานการเข้าอะไรดีดีนะแต่อัตราทดค่อนข้างที่จะอ่อน ไม่ค่อยจัดเหมือนกับ D-Max D-Max เนี่ยจัดกว่าจุดของหนักจากจุดหยุดนิ่งทำได้ดีกว่าหน่วงดีกว่า นะตัวนี้เลี้ยงคลัตช์ช่วย ก็จะใช้ได้ smooth นะคลัตช์ก็ตึงสู้เท้านะคนที่ใช้ Revo คอมเมนต์กันเยอะมากโอ้โหตึงสู้เท้า แนะนำให้เปลี่ยนเป็นสปริง Revo อะไรของเขาไอ้สปริงวีโก้มาใส่เนี่ยผมก็ทำไม่ถูกนะก็ใช้ใช้ไปช่างแม่ง <laughs> นะ เราทำไม่เป็นนะอย่าไปยุ่งมันเยอะระบบมันค่อนข้างที่ละเอียดคลัตช์เนี่ยทำไม่เป็นนะไม่ได้ช่าง นะคลัตช์ก็จะตึงสู้เท้านะคนคนที่มีปัญหาเกี่ยวหัวเข่าอะไรพวกเนี้ย น่าจะต้องไป D-Max แต่ถ้าวัยรุ่นนะหัวเข่ายังดีอยู่ก็ Revo ตอบโจทย์ เอ่อถึงไหนแล้วเกียร์ อ๋อพวงมาลัยช่วงล่างนะพวงมาลัยช่วงล่าง เอ่อแข็งทั้งคู่นะช่วงล่างเนี่ยแข็งทั้งคู่นะบรรทุก ต้องขึ้นอยู่กับ การใช้งานด้วยว่าคุณจะบรรทุกแบบไหนน้ำหนักเท่าไหร่ นะแต่แข็งทั้งคู่แหละไอ้นี่แข็งสุดเลยนะ <coughs> นี่แหนบเยอะ แต่นุ่มนุ่มกว่า D-Max นิดนึงนี่แหนบน้อยแต่แข็งกว่า Revo เออก็แปลกเหมือนกันนะสลับกันมั่วตัวหมดนะ ก็แล้วแต่การใช้งานนะไปปรับแต่งได้ช่วงล่างผมจะได้ทั้งคู่แหละนะส่วนพวงมาลัยเนี่ย Revo พวงมาลัยเบากว่า D-Max นะ นะแม้ว่าใส่ล้อใหญ่กว่านี่ทำให้ดูแล้วนะใส่ล้อใหญ่กว่า พวงมาลัยจะควบคุมดีกว่า D-Max นะแล้วก็ไม่ค่อยเพี้ยนนะพวงมาลัย D-Max จะเพี้ยนบ่อย ลงหลุมสะบัดโคลนอะไรพวกนี้กระแทกแรงๆเนี่ยต้องตั้งศูนย์บ่อย นะการควบคุมเนี่ยตัวนี้วงเล็กนะมันจับง่ายนะจับใช้ว่าจับดีกว่าจับ สะบัดอะไรเนี่ยง่ายแต่ตัวนี้วงใหญ่จับสะบัดยาก นะแต่ที่เบาอันนี้หนักประมาณนี้แล้วกัน เอ่ออะไรอีกล่ะ พวงมาลัยช่วงล่างระบบความปลอดภัย นะสรุปนะ นี่ถุงลมสามลูกนี่สองลูก เอ บี เอส อี บี ดี มีทั้งคู่ นะในเกียร์ธรรมดานะ ตัวนี้ได้ บี โอ เอส เพิ่มขึ้นมา ตัวนี้ก็ได้แค่นั้นแหละนะแต่ถ้าอยากได้ออปชั่นความปลอดภัยเต็มๆต้องไปเกียร์ออโต้ มีให้คุณเลือกเลือกแล้วนะสายแคมปิ้งนะแต่ถ้าสายใช้งานเกียร์ธรรมดาเนี่ยก็ ประมาณนั้น ครับ โอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้นะกันนะโคตรยาวเลยนะเปรียบเทียบให้ดูกันชัดๆไปเลยจากผู้ใช้งานจริง นะว่าจะเอาคันไหนระหว่าง D-Max ตอนเดียวกับเพื่อนสี่ล้อกับ Revo ตอนเดียวกับเพื่อนสี่ล้อนะจากผู้ใช้งานจริงนะไม่ต้องมาโนเยอะนะเราใช้งานจริงๆนะ ถ้าอยากเอ่อสอบถามอะไรที่มันละเอียดเจาะลึกกว่านี้ก็ลองคอมเมนต์กันได้นะใช้งานแบบไหนก็ลองคอมเมนต์กันดู นะแล้วเจอกันใหม่นะสำหรับหวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะสำหรับใครที่ลังเลสองค่ายนี้อยู่ นะเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม